บ กับว่าไทยอยู่ของน้ำที่เดี๋ยวนี้
บ่ สิไปไสนี่ครับ สิไปไส สิย่างไปไส เอ้า
ยังไปคือจะคนเบิดความคิดสิล่ะ <laughs>
นี่ก็คือบรรยากาศ โอ้ ฟ้าน้อเป็นใจบ่น้อมื้อนี้
บรรยากาศดีมาก ดูสิ อยู่มีภูเขาพร้อม
เป็นที่ที่ไม่ใช่ภูเราใช่ไหม
อ่าพูด เออ
โอเค
งานอยู่ที่ไหนคะวันนี้
งานอยู่ที่ชลบุรีครับ
ชลบุรี
ชลบุรีหม่องไหน
อิหยังก่อนล่ะ
ศรีราชา
ศรีราชา
บ่อวินบ่อวินใช่ไหม
ครับผม
อิหยังก่อน
เอ้ยไม่ใช่
วัดโป่งสะเก็ด
อ่า ถูกครับ
ไปวัด
<laughs> วัดอยู่ไหน
วัดอยู่ไสประมาณนี้แหละครับอยู่แถวๆนี้ เออ
อาจจะเป็นวัดเก่าหรือเปล่าหรือจั่งใด
เออ อยู่แถวๆนี้นะครับทุกคน แถวๆวัดโป่งสะเก็ดนี่แหละ มาเลย
อ่า
ศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้ฮอดแล้วพร้อมทำการแสดงแล้วนะครับ
อ่า
ไป
ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ตอนนี้เราก็จะปลอดโปร่งครับวันนี้ รับรองว่าวันนี้ไม่มีฝนสักเม็ดแน่นอน
ปลอดโปร่งคือลูกโป่งบ่
โอ้ยยังนอนบ่พออยู่ นี่พี่น้องเขาสิพาไปเนี่ยก็เป็นยางซื้อของกินนั่นบ่
อ่า
เออ ไปเดินซื้อของกินนะครับ
อันนี้เจ๋งเจ๋งเต็ง
ซื้อของกิน
เออเฮาน่ะต้องไทยเจ๋งๆ
นี
ว่าส่ลับกัน เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะเพิ่นผู้ที่เพิ่นเก่ง YouTube เพิ่นสิบอกเพิ่นสิมักบอกว่า เราอะต้องเป็นต้องเป็นดาราช่องคนอื่น
อ่า
แม่นคือว่าเข้าใจบ่เออ
เราเป็นดาราเนาะ
บ่แม่นหมายถึงว่าเปรียบเทียบคำพูดเฉยๆ
ไม่อยากเป็นตะกินก่อนเป็นตาแซ่บ
ไปเขียนว่ามีลูกชิ้นลูกชิ้นแล้วก็ลูกชิ้น
โอ้น่าเป็นตะกินหลายอยู่ลองหันหันซ้ายไปหันซ้ายไป ของเป็นตะกินเยอะมาก
เบิ่งพี่น้อง ของกิน อยู่ไสเขาเจ้าคือว่า อั่น อ้ายคือว่าพี่คิมออกมาซื้อ คือบ่เห็น
น้องเจ๋งเป้งอยากกินอะไรครับ
อยากกิน แล้วก็อยากกินเยอะอยู่ครับ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้คือดักแด้ ใช่ครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อนะ ค่อยกลับมาซื้อนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็จะเป็น อั่น ร้านค้าอยู่หน้างานนะครับผม ผู้ใดหิวข้าวนะครับ ก็มากินได้ พู้นน่ะ
ได้แล้ว
กับข้าว
ได้แล้วหนึ่งอย่าง กินเลย
อุ๊ยอันนี้น่ากินมาก น่ากินมาก สามอย่างเหรอครับ
สามอย่างห้าสิบ
เอาอันนี้หนึ่งครับผม ครับ แล้วก็เอาดักแด้ครับสอง
ดักแด้
แล้วก็ บ่เคยกินอีปูอ่ะ ครับผม ครับพี่น้อง พี่คิมอยู่ไสน้อ
โอเค
ดราม่า
ไปต่อ
นี่เราเจอใครไม่รู้ครับ ครับ
อย่าถ่าย
<laughs> เพิ่งมาเหรอครับ
ครับ
หมายถึงว่าเพิ่งมาหาซื้อเหรอครับ อ๋อ
อาบน้ำแล้ว
ไปอาบน้ำแล้ว
แม่นอยาก
อ้าว <laughs>
เข้าไปตีวันเลยครับ
อยู่ไส
บ่มีของกิน
นั่นแหล้วครับว่าแม่นโรงเรียนเขาก็บ่ได้ตีซะแล้ว กินหยังมื้อนั้นกินแต่ไช คือเป็นเส้นๆ ได้แล้วนี่ครับ ครับผม อะไร อะไร
ขาใหญ่อยู่ดิวะ
<laughs> รอก่อน รอก่อนครับ เอา เอาอันนี้ครับ เท่าไหร่ครับ พี่น้อง เป็นตาแซ่บครับ นี่ครับผม ขอบคุณครับ ใช่แล้วไปใช่แล้วล่ะไปฮอดไสแล้วไปฮอดพุ่นแล้ว พี่น้อง บ่อึดแต่แนวสิกินครับมาเลือกกินเลย ผู้ใดสิมาเบิ่งหมอลำก็ บ่ทันได้กินข้าวก็มา กินหน้างานก็ได้ครับผม ของแซ่บหลายอย่างเบิ่ง กินหยังอีก ฮึบฮึบ <laughs> มีคนมีคนหัวเราะ มีคนหัวเราะ เออเฮ็ดเฮ็ด มีคนหัวเราะไข่เต้นไหมวะ
ติดบ่นี่
ฮะ
ติดลิขสิทธิ์ไหมนี่
ไม่ติดมันไม่ใช่แบบอันนี้เพลง
ครับ
เพลงแบบเปิดแต่ว่าเพลงแบบร้องได้อยู่
เจ๋งเป้งได้อะไรกินบ้างครับ
นี่ครับได้แมงทอดแล้วก็ผัดมาม่า
แมลงทอดแล้วก็แมลงทอด แล้วก็แมลงทอด
ขำอะไร ขำอะไรครับ
อ๋อ อ๋อมีอย่างอย่าถ่ายอย่าถ่าย
โอ้เพลงเพลงเพลง เพลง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  อุ้ยบักขาม บักขาม ไปกิน มะขามครับ
บางอันนี้มันกินจั่งใดนี่
อุ้ยเพลงบ่เนี่ย